ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่กบออกมาซื้อของข้างนอกนะคะ เพราะว่าคิดว่าสถานการณ์จะกลับมาอีกนะคะเพื่อนๆกบก็เลยจะต้องมาซื้อของเพิ่มนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นพวก Coffee-mate กาแฟนะคะ นี่มาม่าแล้วก็น้ำน้ำแพ็คนี่กบซื้อไปสามแพ็คเลยนะคะรอบนี้แล้วก็น้ำเป็นถังแบบนี้วันนี้คนเยอะมากนะคะเพื่อนๆสถานการณ์วันนี้คนเยอะมากผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่รู้ว่าคนเยอะโอเคปะไปกันไปเอาพิซซ่ากันที่รักนี่หยิบมาเลยที่รักอ๋ออันเดียวก็พอมั้งหนูว่าโอเคเอากล่องเดียวก็พอไม่ค่อย
นี่มีปัญหานะ
เบคอนค่ะ
นี่อันนี้เอาเนื้อเอา
แล้วแต่ที่เราวันนี้มามาจ่ายตลาดกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าซื้อของหลายอย่างเลยนะคะโอเคชุบต่อไปไปเอานมนะคะเพื่อนๆเอาเวลานานๆหน่อยที่รักโอเคต่อไปเราเราก็ไปเอาไข่กันนะคะเพื่อนๆเอาไข่นะกบจะเอาแบบนี้ที่รักหนูเอาแบบนี้ยกไปเลยไซส์ไม่ใหญ่ก็แต่ก็โอเค
แต่มัน
มันอยู่ในตู้เย็นที่รักมันธรรมดาหนูว่าตรงนี้ไหมอันนั้นมันจะกิ้งไปไหมโอเคปะ
นี่อะไรนี่อ๋อชุด
เยอะมากนะคะวันนี้
นี่ทำแบบนี้ปัญหาทำเป็นถ้าอยากกินก็ได้
สามีก็บอกว่าแบบนี้ได้ถ้าเธออยากจะกินอาหารนะที่รักเดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้เธอกินแต่แบบนี้ <laughs> no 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 I pass ดูดิเพื่อนๆจะให้กบฉันที่รักอยากกินอะไรกินได้เดี๋ยวไอ้ทำให้แบบนี้นะแบบนี้ใครก็ทำได้หรือเปล่าที่รักทำง่ายแค่เข้าช่องเข้าตู้อบก็กินได้ละโอเคไอ้มาเอาไอติมนะคะชุบนี่กบชอบกินแบบนี้อ๋อ sorry ชุบ
ถู
มาซื้อน้ำยาล้างจาน กบเอาไซส์ใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆชุบ นี้ที่รัก
โอเค เอากระดาษทิชชู่ไหมมีไหม
ไม่
เดี๋ยวเก้าเก้านาที
เอามาเอาน้ำยาซักผ้านะคะ ชุบ
อาจจะดูของที่ขีดนี้ไหม
ไม่มีที่จะวางแล้วนะคะเพื่อนๆแน่นไปหมด แน่นไปหมดนะคะ เพื่อนๆเจลล้างมือเยอะมาก นี่คือเจลล้างมือนะคะตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดตลาดนะคะเพียบเลยนี่ ฟืบ เป็นถังอย่างนี้เลย เยอะมากสี่เหรียญ โอเค let's go เยอะมากๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดตลาดนะคะเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ peanut butter มี peanut
มีถั่วไม่เอา
อันนั้น
อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่เอามีอันนั้นเอาที่หนูกินนะอันไหนที่เรา
Butter cup
ฝั่งนู้นเนาะ
อัน peanut
อันนี้ไม่เอาที่มันเป็นรอยดงแบบนั้นไม่ใช่หนูว่า
peanut butter cup
นั่นแหละหนูว่านั้น
peanut butter cup เหมือนกันแหละเนาะเอาไป คนละอย่างแล้วก็ peanut butter cup
เหมือนกัน
โอเค
ห้าอันกับสิบสองอันเอานี่ดีกว่า เชื่อไหมว่ากบซื้อไปกบไม่เคยได้กิน สามีกบกินคนเดียวนะคะ กบก็เซ็ง หมดทุกครั้งอ่ะ
ของหวาน
อันนี้คือขนมนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตไหมว่ากบไม่ค่อยซื้อขนมฝรั่งกินเท่าไหร่เพราะไม่ชอบมามาขนมปัง ที่ด้วยเอาให้มันนานๆเท่าที่เราจะทำได้ โอเค พอละไป
เนี่ย
พอละ
เจอไม่ได้แบบ เอออยู่ไหนเนาะ เออตอนนี้ ตอบไม่ให้หนู
นึกว่าอะไรอยู่แบบนี้มั้งถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรที่รักมา หาไม่เจอที่รักมา ไม่น่าจะใช่มั้งหนูว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเถอะไม่เป็นไรหรอก
ถามเขาไหม
ไม่ไปไปจ่ายตังค์เลย
ขนมนี่ใช่ไหมบอก
ไหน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 
มันปิดเลยสองสามสี่ห้านี้
อันเดียวก็พอ
โอ้ย
ดูดิใช้ใช้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้
โอเค
ไป
นี่อะไรอย่างวะนี่
ถ่าย ชุบ ถึงเวลาจ่ายเงินแล้วนะคะเพื่อนๆ ผลไม้ก็มีแตงโมมีแคนตาลูป มีผลไม้ที่บ้านเพียบเลยจะเอาผลไม้อีกเนาะ มาดูนะคะมาลุ้นกันนะคะวันนี้จะจ่ายไปเท่าไหร่
Vitamin ของตัวเองก็เอาวิตามิน
โอเคไปเอาวิตามินด้วยก็ได้ปะ กบมาวิตามินของกบนะคะเพื่อนๆนี่คือวิตามินที่กบกินเป็นประจำ เอาวิตามินซีด้วยเพื่อนๆ เอากี่ขวดดี วิตามินซีมาสองกระปุกแล้วก็ วิตามินคนแก่ของกบกระปุกหนึ่ง โอ้ยเยอะมาก คิดเอาแล้วกันนะคะว่า จะประมาณเท่าไหร่ เยอะจริงๆวันนี้คนเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆกบจะ ถ่ายแค่ ตรงเอวให้เพื่อนๆดูว่า คนเยอะมากๆเลย วันนี้มาช้อปปิ้งกับกบนะคะเพื่อนๆรอบนี้จ่ายไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญนะคะเพื่อนๆนี่ ชุบ ตีไปสัก ห้าพันสองร้อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่มาช้อปปิ้งด้วยกันกับกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะเพราะได้เพราะรู้สึกว่าเขาจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วนะคะเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะคะบ๊ายบายรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายที่รัก
ใครเป็นเพื่อนเธอ
โจ๊กกิ้งอีกแล้ว <laughs> ใครเป็นเพื่อนเธอสามีก็บอก